จะเที่ยงแล้วครับอุ้ยอุ้ยล้มอุ้ยอุ้ยล้มหมีหายหายกิ๊กเลยลบ แต่ก่อนโอ้ยอดมันเยอะนะครับนี่เดี๋ยวนี้มียอดมีผลมีอะไรนะนี่ เดี๋ยวนี้มันแรงครับอยู่ยอดเลยกูดหมดนี่ จะมาเก็บยอดกระถินมากินส้มตำเที่ยงนี่ อุ้ยอะไรมั้ง อุ้ยเจอผึ้งเจอผึ้งครับเจอผึ้งเจอผึ้ง นี่ครับผึ้ง โอ้ไปเอามีดไปเอามีดเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนไปเอามีดไปเอามีดใส่ถุงมือก่อนมาเอาผึ้งไปเอาน้ำหวานให้พ่อดองยา ได้เสียงาน ผมก็ดิ่งมาดูบุหรี่ด้วยเอางานนี่ แตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้วเอาไงดีวะ ไม่ขาดไม่ขาด อือได้แล้วขอโทษนะพึ่งไงกูไม่กลัวมันหรอกขนาดกาขนาดกาตัวใหญ่กูมึงกูยังสอยมาแล้วได้แล้วครับอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยล้มโอ้ย ได้แล้วได้แล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ โอ้ ได้ นี่ครับได้แล้วเอาให้พ่อดอง ดองยาครับเพราะว่าพ่อแกอ้วนแก ทั้งเป็นความดัน <laughs> หัวหวานโอ้ ลอยกิโลพ่อผมพอดีให้แกดองยานะครับ ว่าจะมาเก็บผักยอดกระถินก็นู่นนะครับนู่น นี่บ้านล่างนะครับที่ว่าโอ้ย ที่ว่าผมเอาข้าวมากาแฟนะครับบ้านล่าง บ้านของผมไม่มีใครอยู่นะครับผมมีหมาตัวนี้มาเลี้ยง ดูนะครับ